เมาฉ่ำยำบันเทิง สยบความเกาเหลาแก๊งนางฟ้า comeback แล้วค่ะ นานาไรบีน่าออกมาเผยโมเมนต์วินาทีที่เจนนี่กับคริส จับมือคืนดีกันหลังจากที่ไม่ได้คุยกันนานถึง เจ็ด ปี พร้อมเปิดใจว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะ เรียกได้ว่าสยบศึกดราม่าเกาเหลาชามโตของเพื่อนซี้แก๊งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยอย่างแก๊งนางฟ้า ที่จะได้กลับมารวมตัวครบ เจ็ด คนสักที หลังเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้ออกมาพูดชัดเจนว่าขอถอยออกจากความเป็นเพื่อนระหว่างตนเองกับสองสาววุ้นเส้นวิริฒิพาและคริสหอวัง ซึ่งก่อนหน้านี้นานาไรบีน่าก็ได้พยายามเป็นคนประสานรอยร้าวให้กับเพื่อนทั้งสามคนได้กลับมาเหมือนเดิม จนสามารถทำให้เจนนี่และวุ้นเส้นกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ จนล่าสุดนานาแชร์โมเมนต์เวไทเทเนียมได้ทำหน้าที่เป็นกาวใจให้สองเพื่อนสาวเจนนี่และคริสหอวังได้มาจับมือกันอีกครั้ง หลังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันมานานถึง เจ็ด ปี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าในที่สุดคู่นี้ไม่คุยกันมานานหลายปี จากความไม่เข้าใจกันใดๆถือว่าข้ามค่ะ เราไม่พูดถึงแล้วนะ เอาเป็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีของวันนี้มากๆ ยังไงความเป็นเพื่อนยังกลับมาได้เสมอ วิดีโอนี้เลยมีความหมายต้องบันทึกไว้ เรามาดูนาทีจับมือคืนดีด้วยรอยยิ้มกันเลยค่ะ งานนี้เหล่าคนในวงการบันเทิงก็แห่เข้ามายินดีเพียบ แถมนานายังออกมาเผยโมเมนต์เจนนี่คริสคืนดีผ่านทางรายการคุยแซบโชว์อีกด้วย โดยพิธีกรถามว่าคุณเวไปเป็นกาวใจอะไรให้เพื่อนแก๊งนางฟ้า นานาก็ตอบว่าคือคุณเวได้เครดิตไปเฉยๆ เราทำไปเถอะ สุดท้ายเครดิตไปตกที่เขาโดยอัตโนมัติ นี่ผู้บงการ ซึ่งวันที่คืนดีกันทุกคนรู้ว่าจะต้องเจอคริสหอวังที่งานแฟชั่นโชว์โดยภายในรถที่นั่งมาด้วยกันมีเจนนี่ นานาและเวเป็นคนขับรถ ต่อมาพิธีกรก็ถามว่าคริสและเจนนี่ไม่ได้คุยกัน เจ็ด ปีเลยเหรอ ด้านนานาก็ตอบว่านานน่าจะหลายปี นานาไม่ได้นับว่ากี่ปี นานากับเวคุยกันว่า ไอว่าถ้ามาเจอกันเอาสักทีเถอะ เราก็บอกสามีเรายูทำได้เชื่อเถอะ และเขาก็เต็มใจ เขารู้สึกเหมือนเป็นน้องทั้งคู่ด้วย เขาอยู่ในสถานการณ์เดินกันไปมาในงานแต่ไม่คุยกัน ตัวเขารู้สึกว่าพอเถอะ มันไม่ได้เรื่องอะไรใหญ่โตด้วย มันไม่ได้มีอะไรแบบคอขาดบาดตาย มันแค่ยังไม่มีใครมาแบบคุยกันเถอะ เสร็จจากงานก็ไม่มีจังหวะ เขาโชว์อยู่ อยู่ๆจะไปให้ดีกันกลางงานก็คงจะไม่ได้ ตอนนั้นคือจะกลับแล้ว และคิดเดินมาหาเพราะเห็นเป็นรถเว แล้วคิดก็เหมือนจะ bye bye คริสคงไม่ทราบว่ามีเจนนี่นั่งอยู่หลังรถ เวก็เอาละจังหวะนี้ก็เลยจอดรถ นานาก็หยิบกล้องขึ้นมาบอกที่รักเอาเลยเอาเลย เปิดกระจกมานี่มานี่ ก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิป ซึ่งพอเพื่อนคุยกันแล้วมันก็สบายใจกันทุกคน แล้วนานาก็คิดว่าตัวเขาสองคนก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องราวใหญ่โต ต้องหาจังหวะสักที และไม่ต้องกลับไปพูดแล้วว่าอะไรยังไงมัน move on เมื่อถามถึงเววันนั้นได้พูดอะไรบ้าง นานาก็เผยว่าเวบอกให้ดีกันเถอะ ดีกันเถอะ ดีกันได้แล้ว ดีกันดีกันประมาณนี้ เวเองก็ดูเขินๆ คงไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากวันที่ได้เจอกันก็จะนัดทานข้าวกันเร็วๆนี้ นอกจากนี้นานายังเผยอีกว่าตอนแรกเก็บคลิปไว้ก่อน แต่เธอก็ส่งคลิปไปในกลุ่มที่มีทุกคน แล้วก็คิดในใจถ้าฉันไม่ลงมันไม่มีสักขีพยานทั่วประเทศ ก็ถามเจนนี่ด้วยว่าโอเคไหม ทั้งคู่คือไม่มีอะไรจะให้คนใดคนหนึ่งลงก็เขินงั้นฉันลงเลยแล้วกัน แถมยังมีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณผู้ชม คริสกับเจนนี่ก็กลับมา follow ไอ จี กันเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งกลับเข้ามาในกลุ่มกันแล้วด้วย ใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ กลุ่มนี้เขาชื่อว่าแก๊งคุณป้า กลุ่มนี้นะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนมีไลลาลูกของพอลล่า แล้วทุกคนก็เป็นป้ากันหมด เพราะพอลล่าเด็กที่สุด ก็เลยตั้งชื่อแก๊งว่าแก๊งคุณป้า พอคริสเข้ามาพวกแกยังใช้ชื่อเดิมกันอยู่หรอ จบตำนานเกาเหลาสองนางเอกสาวแห่งแก๊งนางฟ้า เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเห็นภาพแก๊งนางฟ้ารวมตัวอย่างใจจดใจจ่อ รับรองได้เลยค่ะว่าเร็วๆนี้จะมีภาพให้แฟนๆได้ชื่นใจกันแน่นอนค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ